ฉันน่ะคือ hunter rank S ที่มีความสามารถปลุกคนตายมาเป็นกองทัพได้ ฉันน่ะคือราชาเงา <laughs> โคตรเบียวเลยทุกคนเอาล่ะทุกคนตอนนี้ทุกคนก็อยู่กันกับ map ที่มีชื่อว่า Speed Draw ไม่ได้เล่นมานานแล้วยังคิดถึงกันอยู่หรือเปล่าและเดี๋ยววันนี้นะผมจะมาวาดทุกอย่างให้อยู่ในเรื่องของ Solo Leveling นะเฮ้ยโอ้เพิ่งดูจบมานะกำลังเบียวๆเลยแล้วผมก็เริ่มมีไฟที่อยากจะวาดเรื่องนี้ขึ้นมานะแต่ก่อนจะไปดูแล้วก็กด sub ให้ผมด้วยโอ้โหแต่งตัวมาเต็มยศขนาดนี้กดให้ผมหน่อยเถอะโจทย์แรกนะอีโมจิว่ะ และเดี๋ยวผมจะวาดเบรุเลยนะตัวแรกเป็นอีโมจิเบรุร่างเงา สกัดเงาเรียบร้อยแล้วนะบอกเลยแบบเท่ๆเลยตัวนี้ นี่โอ้โหเบรุพี่นะเบรุมันต้องมีปีกด้วยนี่ใส่ปีก นะ โอ้ระบายยากมากเลยใช้เมาส์ด้วยประเด็นน่ะ <laughs> นี่ โอ้โหลำบากลำบนกับชีวิตนี่ ใส่ปีกนะใส่ปีกด้านขวาด้วย เฮ้ยใส่ปีกด้านซ้ายดิ <laughs> ซ้ายขวามีปัญหานะ นี่ ใส่ปีกให้กับ เบรุ ไอเบรุนี่มันโหดมากเลยนะในเนื้อเรื่องเนี่ยโอ้โห ขั้นแม่ทัพเลยปะเนี่ย นี่ มาเรียบร้อยเว้ยทุกคนเรามาเริ่มโหวตกันเลยนะ นี่อีโมจิอันแรกมาก็น่ารักสดใสเลยนะฮะเรา ให้เลย5ดาวนะ5ดาวนะ5ดาว โอ้ย อันนี้คือแบบไม่ต้องพูดเยอะอีโมจิแว่นตานะพี่ชอบอีโมจินี้เป็นพิเศษเลยพี่ให้5ดาวนะ5ดาวเลยครับ5ดาวเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปเจออีโมจิอะไรไป อีโมจินี้ค่อนข้างน่ารักสดใสนะมีการใช้พื้นหลังเป็นสีฟ้าแล้วก็ตัวเป็นสีเหลืองที่ยังระบายไม่เสร็จนะเอาไปเลย5ดาวนะแล้วเรามาเจออีโมจิถัดไป อันนี้สวยไหม ค่อนข้างที่จะสวยงามนะสวยงามพี่ให้5ดาวแล้วกันไม่คิดอะไรเยอะมาเจอรูปถัดไปเป็นรูปของเรานะ ท่านแม่ทัพเงา สวยๆงามๆแบบนี้ที่1นะครับ นี่รูปนี้โอ้โห สวยงามมากเลยนะน้องค่อนข้างมีฝีมือในการแลเงานะใช้หลักแสงที่เป็นเอกลักษณ์พิเศษเอาไปเลย5ดาวนะครับ เอาละครับผู้ชนะนะครับโอ้โหมาดูผู้ชนะกัน เป็นน้องที่ เก่งทางด้านการใช้หลักแสงเงานะฮะ เฮ้ยโอ้โห ที่โหลเลยเหรอคนละดาวปะเนี่ย โจทย์ถัดมานะคือดวงจันทร์เรามาแก้ตัวกันอีกรอบนะครับเมื่อกี้เบลูของเราไม่ได้เข้ารอบนะแถมอยู่อันดับสุดท้ายแบบนี้ต้องแก้มือนะ นี่รอบนี้มาแบบดุคมเข้มนะมีความน่ากลัวนะนี่ผมวาดปีกให้แบบเหมือนขยับไงกำลังบินเลยนะนี่โอ้โหเบลูพี่รอบนี้ไม่ชนะก็ไม่รู้จะว่าโอ้โหนี่แหละครับ ความสวยงามแบบนี้นะครับเอาไปเลยนะครับ3ดาวนะ นะครับรูปถัดมาอันนี้น้องว่าต้าเชียนเจียวนะฮะ สวยงามมากนะต้าเชียนเจียวเอาเลย3ดาวนะ รูปถัดมานะครับเป็นรูปขนมปังทาแยมสีม่วงบลูเบอร์รี่แล้วกัน ไม่รู้นะสวยงามมากเอาไป3ดาวนะครับมานะครับรูปถัดมาโอ้อันนี้ค่อนข้างมีหลักการนะฮะในการวาดดวงจันทร์อันที่เป็นชีสนะเป็นร่องชีสแบบนี้เอาไปเลย5ดาวนะครับ สวยงามมากนะอ๋ออันนี้ไข่ของโอคารุนนะครับ มาดูกันนะครับว่าผู้ชนะจะเป็นใครนะครับ น้องดวงจันทร์ที่เป็นชีสนะครับอันดับ2ต้าเชียนเจียวแล้วก็ไข่โอคารุนนะครับ โจถัดมานะครับนั่นก็คือมนุษย์หิมะนะ เดี๋ยวผมจะวาดเป็นไฮเอลละกันนะ แทนกันได้เหมือนกันนะเพราะว่าอยู่ในดินแดนหิมะน่าจะเป็นมนุษย์หิมะให้ผมได้อยู่นะ ออกมาแล้วนะค่อนข้างที่จะสวยงามเลยวาดไม่ทันอีกแล้ว
หล่อ all the time handsome all the time.
อ๋อเปิดมาก็ handsome all the time เลยนะเอาไป5ดาวนะครับโอ้มนุษย์หิมะตัวนี้มีผ้าพันคอสีแดงนะ เป็นโอลาฟโอลาฟชัวร์นะเอาไปเลย4ดาวนะครับอันนี้เพื่อนโอลาฟชื่อโอลีฟนะเอาไปเลย4ดาวนะโอ้นี่รูปผมเองนะครับมาเป็นมนุษย์หิมะ High Elf นะอยู่ในเรื่องโซโล่ไปดูกันได้นะครับมันค่อนข้างที่จะโหดร้ายและไม่เป็นมิตรกับเหล่า hunter เลยนะครับ อันนี้มาอีกแล้วนะครับเป็นโอเลี้ยงละกันนะมนุษย์หิมะตัวนี้ชื่อโอเลี้ยงนะครับเอาไปเลย3ดาวนะมาดูกันนะครับผู้ชนะนะครับจะเป็นใคร นะที่2น้องโอลีฟนะอันดับ1คือน้องโอลาฟแล้วก็อันดับ3นะคือหล่อ all the time นะครับ คนละดาวแน่เลย มานะครับในโจทย์ที่3ที่มีหัวข้อว่าในวันหยุดนะครับ โจทย์นี้ไม่ต้องคิดอะไรมากเดี๋ยวผมวาดพี่ซองนะฮะในวันหยุดของเขานะว่าเขาจะมีหน้าตาเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มวาดกันเลยนะ นะครับ ในวันหยุดของพี่ซองนะครับ เขาก็จะมีหน้าตาที่มึนๆนะคะ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีในวันนี้นะใส่เงาไงดีวะเนี่ยนี่แบบนี้เลยนะครับ นี่ค่อนข้างหล่อเหลาพอสมควรนะครับ เป็นหน้ามึนๆว่าวันนี้จะทำอะไรดีนะนะฮะ แล้วเวลาก็กำลังจะหมดละผมก็ปล่อยเลยละกันนะแล้วเรามาโหวตกันนะครับว่าน้องๆเขาจะวาดอะไรบ้าง รูปนี้นะ ค่อนข้างสวยงามมากเป็นแม่น้ำนะ มีแมงกะพรุน นะครับ อันนี้อ่านนิยายยูรินะ สาวยูริ ค่อนข้างสวยงามนะครับ เอาไปเลย4ดาวนะ แล้วก็รูปถัดมานะเป็นพี่ซองของเรานะครับ โอ้โห อันนี้หล่อมากนะ หล่อ all the time อีกแล้ว อันนี้ในวันหยุดนะ พี่ซองเขาทำหน้ามึนๆว่าตื่นเช้ามาทำอะไรดี รูปถัดมานะครับเป็น ลูกปิงปองลอยในน้ำอันนี้วันหยุดวันว่างๆของลูกปิงปองนะครับเอาเลย3ดาวนะ แล้วก็มาดูรูปต่อไป โอ้ รูปนี้ค่อนข้างสวยงามนะ สวยงามเลย5ดาว 5ดาว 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 เดี๋ยวเรามาดูผู้ชนะกันนะครับ เราได้อันดับ2มาครองนะโอ้โห ในรูปถัดมานะ เราได้โจทย์คำว่าเป็ดยาง นะครับ เป็ดยางก็เดี๋ยวเราจะวาดพี่ซองนะ สวมเป็ดยาง ไปเล่นน้ำ นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มวาดกันเลยนะ นี่นะครับ <laughs> พี่ซองใส่เป็ดยางนะ เดี๋ยวเราจะวาดทหารเงามาด้วยนะ เป็นแบบมาให้กำลังใจ พี่ซองในการเล่นน้ำของเขานะเดี๋ยวเราจะวาดเบรุลงไปนะ เป็นเงาเบรุ มาแบบให้กำลังใจนะ ใส่ลูกตาลงไปนะครับ แบบนี้นะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะ มีอีกริดด้วย เดี๋ยวเราวาดอีกริดลงไปนะ แบบนี้นะ สวยงามเลยแบบนี้ไปเดี๋ยวเราไปโหวตกันเลยดีกว่านะ มานะ มาโหวตรูปแรกกันนะครับ รูปแรกนะ เป็ดยางย่างนะครับอันนี้เติมไฟด้วยนะ อร่อยมากนะสำหรับเป็ดยางย่างนะเป็นเมนูที่หากินกันได้ทั่วไปนะครับ ในประเทศของเรานะนี่เป็ดยางที่จริงใจนะครับ เอาไปเลยนะครับ3ดาวนะ เป็นเป็ดยางลอยน้ำน่ารักมาก ในรูปถัดมานะครับ จะเป็น โอ้โห สีเหลืองนะครับ สีเหลืองสื่อถึงเป็ด อันนี้ไม่ต้องพูดเยอะนะทำน้อยได้มาก เอาไปเลย5ดาวนะครับสำหรับหลักการคิดแบบนี้นะ ให้5ดาวนะครับ อันนี้พี่ซองของเราเอง กดไลค์ให้ด้วย กดไลค์เยอะๆเลย กดดาวมาเยอะๆนะสำหรับพี่ซองนะครับ ใส่เป็ดยางนะ หล่อเท่มากนะ มีมด2ตัวมาให้กำลังใจ เอ้ย มดที่ไหนล่ะนะ เป็นเบลูกับอียิปต์อ้าว เราได้ชนะแล้วนะครับ ได้ผู้ชนะนะ เป็นเป็ดยางที่จริงใจ แล้วก็สีเหลือง แล้วก็เป็ดยางย่างนะครับ เราได้อันดับ4มานะ โจทย์ถัดมานะครับ คือการ์ตูน โอ้โห อันนี้โจทย์สบายเลยนะ เดี๋ยวเรามาวาดพี่ซองกันหน่อยดีกว่านะ เป็นร่างแบบ ดุๆเลย หล่อเท่แน่นอนครับ นะครับ ร่างพี่ซองร่างนี้ค่อนข้างที่จะมีความดุดันพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่เงาเข้าไปนะครับ นะ ใส่ไม่ทัน มา เดี๋ยวเรามาเริ่มโหวตกันนะ สำหรับรูปแรกเป็น ผีกองกอยติดยันนะครับ ยันแดงด้วยนะ ค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะ เอาไปเลยนะครับ 3 ดาวนะ เดี๋ยวเราไปดูรูปถัดไป อ้าว พี่แป้งนะ พี่แป้งคนดังนะ แป้งไหนไม่รู้เหมือนกันนะ ให้ 5 ดาวนะครับ มา อันนี้ค่อนข้างที่จะต้องใช้ ความคิดมากในการวิเคราะห์ออกมานะครับ ผมให้ 5 ดาวนะครับ เพราะว่า มันละเอียดเกินไปจนผมเข้าไม่ถึง อันนี้พี่ซองของผมเองนะ สวยงามแบบนี้เลยนะ 5 ดาวนะครับ แบบนี้ โหวตกันเยอะๆนะครับ แล้วผู้ชนะเลยนะ แล้วผู้ชนะนั่นก็คือ ได้โจทย์คำว่าปิดสงสัยคงได้ปิดคลิปสำหรับรูปนี้แล้วแหละครับ เป็นรูปสุดท้ายของคลิปนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาวาดนางเอกกันนะ ที่ชื่อว่าอะไรนะ ชาเฮอิน นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มวาดกันเลย เราใช้เวลาพอสมควรในการวาดนะ ตอนนี้ก็วาดเสร็จแล้วนะ เหลือลงสีนะครับ เดี๋ยวเรามาลงสีผมไปพร้อมๆกันนะครับ น้องๆ นะครับ เราเลือกใช้ผมตัวละครเป็นสีเหลืองนะ เราเลือกสีเหลืองมานะครับ แล้วก็ระบายลงไปนะ โอ้ยมันก็ไม่เชิงสีเหลืองนะออกสีบรอนๆหน่อยนะครับ สีบรอนนะ ระบายลงไปนะครับพยายามอย่าให้ออกนอกกรอบนะครับไม่งั้นรูปของเรานั้นจะไม่สวยนะครับ ต้องพิถีพิถันในการลงสีนะอย่าให้ออกนอกกรอบเหมือนตัวอย่างนะครับนี่ที่ผมระบายมาไม่มีออกนอกกรอบเลยนะครับ ค่อนข้างจะสวยงามนะนี่เลือกสีที่เข้มขึ้นนะ ปาดลงไปในเงาคอนะครับแบบนี้ แล้วก็เวลาจะไม่ทันแล้วใส่สีตาไม่ทันด้วยอ่ะเดี๋ยวเรามาโหวตกันครับพี่น้องมาดูกันว่าน้องๆเขาจะวาดอะไรกันในโจทย์คำว่าปิด นะครับเป็นประตูแล้วก็เขียนคำว่าปิดแบบนี้ความคิดสร้างสรรค์เยอะมากใช้ความสามารถสูงนะแบบนี้นะเอาไปเลย5ดาวนะครับ ในรูปถัดมานะครับเหมือนจะเป็นประตูนะแขวนป้ายว่าปปานะครับน่าจะเขียนคำว่าปิดนะแต่ว่าเขียนไม่ทันนะเพราะว่ารูปนี้ใช้ความสามารถสูงจริงๆนะมันใช้เวลานานนะครับในรูปถัดมานะครับก็จะเป็นร้าน สักร้านหนึ่งนะภาพนี้ค่อนข้างใช้เวลาเยอะพอสมควรนะกับรายละเอียดขนาดนี้เอาไปเลยนะครับ5ดาวนะโอ้สิ่งนี้คือเอเลี่ยนจากอวกาศนอกโลกนะมีหนวด2อันเป็นสีดำนะครับมีหัวเป็นสีม่วงๆมี2ลูกตามีปากใหญ่ๆนะครับสวยงามมากนะรูปถัดมานะครับเป็นตัวตลกนะครับ จมูกสีแดงเลยนะครับ โจทย์บอกว่าปิดนะครับแต่ว่าตัวตลกมานะเอาไปเลย5ดาวนะความคิดสร้างสรรค์สิ่งนี้คือคนกำลังนอนแต่ว่าต้องปิดประตูก่อนนอนนะครับ อันนี้ความคิดลึกล้ำมากนะอ้าวมาดูผู้ชนะกันนะครับพี่น้องนะ นะครับตัวตลกอันดับ3นะครับร้านที่เขียนว่าปิดอันดับ2แล้วก็ร้านสักอย่างหนึ่งนะครับได้ที่1ไปนะครับด้วยความละเอียดภาพที่ค่อนข้างที่จะเยอะเหมาะสำหรับ5นาทีนะครับสวยงามตามเวลานะครับและนี่ก็จะเป็นรูปทั้งหมดที่ผมวาดในคลิปนี้นะ ชอบรูปไหนก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับแล้วก็อยากให้ผมวาดอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะ กดไลค์กดซับให้ผมด้วยแทบไม่ชนะขึ้นที่1เลย ราชาเงาคนนี้หดหู่ยิ่งนักข้าต้องขอลาไปก่อนบ๊ายบายกดไลค์ให้ด้วยกดไลค์ให้ด้วย